สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ teacher ชนพิชาค่ะ ในสื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในบทที่ 9 ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ คาบนี้นะคะเป็นคาบที่2 teacher จะขึ้นในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ เราจะต้องมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อน นั่นก็คือความรู้จากคาบที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ สมบัติพื้นฐานของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะต้องมี4มุม มี4ด้านค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาทบทวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อนค่ะ สังเกตรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เชอร์ให้มานะคะ จะมี4ด้านนะคะ ที่มีความยาวเท่ากันค่ะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จะขนานกันค่ะ มุมทั้ง4มุมนะคะ เป็นมุมฉากที่มีขนาด 90 องศาค่ะ เมื่อมีเส้นทแยงมุมนะคะ เกิดขึ้นมา1เส้น จะทำให้แบ่งได้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยม2รูปนี้นะคะ มีขนาดเท่ากันค่ะ เมื่อเกิดเส้นทแยงมุม ขึ้นมาอีก1เส้นนะคะ กลายเป็น2เส้น จะทำให้เกิดจุดตัดบริเวณนี้ค่ะ เมื่อตัดกันนะคะ จะทำให้เกิดเส้นย่อยทั้งหมด4เส้น เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 และเส้นที่4ค่ะ ทั้ง4เส้นนี้นะคะ มีความยาวเท่ากันค่ะ ดังนั้นนะคะ เส้นทแยงมุมสามารถแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันได้ค่ะ และบริเวณที่ตัดกันตรงนี้นะคะ จะตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ นั่นก็คือมีขนาด 90 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สังเกตรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เชอให้มานะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จะมีความยาวเท่ากันค่ะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จะขนานกันค่ะ มุมทั้ง4มุมนะคะ เป็นมุมฉากที่มีขนาด 90 องศาค่ะ เมื่อมีเส้นทแยงมุมนะคะ เกิดขึ้นมา1เส้นค่ะ จะทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีขนาดเท่ากันค่ะ เมื่อมีเส้นทแยงมุมเกิดขึ้นมาอีก1เส้นนะคะ จะทำให้ตัดกันบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งจะทำให้ เกิดนะคะ เส้นย่อย4เส้น เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 และเส้นที่4ค่ะ ทั้ง4เส้นนี้นะคะ มีความยาวเท่ากันค่ะ จึงสรุปได้ว่าเส้นทแยงมุมนะคะ สามารถแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันได้ค่ะ และบริเวณที่ตัดกันตรงนี้นะคะ จะไม่เป็นมุมฉากค่ะ ต่อไปนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สังเกตรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ ด้านทั้ง4ด้านนะคะมีความยาวเท่ากันค่ะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะขนานกันค่ะ มุมทั้ง4มุมนะคะไม่เป็นมุมฉาก ดังนั้นจะมีขนาดไม่เท่ากับ 90 องศา เมื่อมีเส้นทแยงมุมเกิดขึ้นมา1เส้น จะทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีขนาดเท่ากันค่ะ เมื่อเกิดเส้นทแยงมุมเพิ่มขึ้นมาอีก1เส้นนะคะ จะกลายเป็น2เส้นนะคะ ดังนั้นเส้นทแยงมุมค่ะจะตัดกันตรงที่บริเวณนี้และจะทำให้เกิดเส้นย่อยนะคะจำนวน4เส้น นั่นก็คือเส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 และเส้นที่4 4เส้นนี้นะคะจะมีความยาวเท่ากัน2คู่ คู่แรกนะคะนั่นก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ คู่ที่2นะคะก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะจะสรุปได้ว่าเส้นทแยงมุมสามารถแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันได้ค่ะ สังเกตบริเวณจุดตัดของเส้นทแยงมุมนะคะ จะเป็นมุมฉากที่มีขนาด 90 องศาค่ะ ต่อไปนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สังเกตรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีความยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะขนานกัน มุมทั้ง4มุมนะคะไม่เป็นมุมฉาก ดังนั้นจะมีขนาดไม่เท่ากับ 90 องศาค่ะ เมื่อมีเส้นทแยงมุมนะคะเกิดขึ้นมา1เส้นทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีขนาดเท่ากันค่ะ เมื่อเกิดเส้นทแยงมุมนะคะเพิ่มขึ้นมาอีก1เส้น กลายเป็น2เส้นนะคะ จะทำให้บริเวณนี้ค่ะคือจุดตัดของเส้นทแยงมุม และแบ่งเส้นทแยงมุมเป็น4เส้นย่อย เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 และเส้นที่4 4เส้นนี้นะคะจะมีความยาวเท่ากันนะคะ2คู่ คู่แรกนะคะก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ คู่ที่2นะคะก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะจะสรุปได้ว่า เส้นทแยงมุมสามารถแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันได้ค่ะ สังเกตบริเวณจุดตัดของเส้นทแยงมุมตรงนี้นะคะ ไม่เป็นมุมฉากค่ะ ดังนั้นจะมีขนาดไม่เท่ากับ 90 องศาค่ะ ต่อไปนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู สังเกตรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะขนานกัน1คู่ค่ะ ความยาวของแต่ละด้านนะคะจะยาวไม่แน่นอนค่ะ ขนาดของมุมนะคะจะมีขนาดที่ไม่แน่นอนเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อมีเส้นทแยงมุมนะคะเกิดขึ้นมา1เส้น จะทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีขนาดไม่เท่ากันค่ะ เมื่อเกิดเส้นทแยงมุมเพิ่มขึ้นมาอีก1เส้น กลายเป็น2เส้นนะคะ จะตัดกันบริเวณตรงนี้ค่ะ สังเกตนะคะ เส้นทแยงมุมที่ตัดกันไม่สามารถแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันได้ค่ะ และบริเวณที่ตัดกันนะคะ ไม่เป็นมุมฉากค่ะ ดังนั้นจะมีขนาดไม่เท่ากับ 90 องศาค่ะ ต่อไปนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวสังเกตรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ด้านที่อยู่ติดกันนะคะ จะมีความยาวนะคะเท่ากัน2คู่ค่ะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จะมีขนาดเท่ากัน1คู่ค่ะ เมื่อมีเส้นทแยงมุมนะคะ ลากผ่านแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแนวตั้งของรูปนี้นะคะ จะทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยมนะคะ2รูปที่มีขนาดเท่ากันค่ะ แต่ถ้าเส้นทแยงมุมนะคะ ลากจากนี่ค่ะ มุมนี้มายังมุมตรงข้ามคือมุมนี้นะคะ จะทำให้รูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีขนาดไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อมีเส้นทแยงมุมเพิ่มขึ้นมาอีก1เส้นนะคะ จะกลายเป็น2เส้นค่ะ สังเกตนะคะ เมื่อ2เส้นนี้ตัดกันนะคะ จะไม่สามารถแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันได้ของเส้นทแยงมุมค่ะ แต่บริเวณที่ตัดกันตรงนี้นะคะ เป็นมุมฉากที่มีขนาด 90 องศานั่นเองค่ะ ไปนะคะ เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันค่ะ นั่นก็คือความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องรู้สูตรความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ นั่นก็คือผลบวกของความยาวด้านของด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมนั้น เอาง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม ให้เราเอาทั้ง4ด้านมาบวกกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ สังเกตรูปสี่เหลี่ยมที่เชอให้มานะคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ซึ่งจะมีด้านนะคะ ยาวเท่ากัน2คู่ค่ะ เรามาดูแต่ละด้านกันนะคะ ด้านที่1นะคะ ยาว5เซนติเมตร ยาว3เซนติเมตร ยาว5เซนติเมตร และยาว3เซนติเมตรค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เอาทุกด้านมาบวกกันค่ะ จะได้เป็น5บวก3บวก5บวก3เท่ากับ16เซนติเมตรค่ะ หลายคนอาจจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ เช่น ด้านที่มี5เซนติเมตรนะคะ มี2ด้านก็ให้เอา5คูณกับ2ค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านที่ยาว3เซนติเมตรนะคะ มี2ด้านก็เอา3คูณกับ2ค่ะ แล้วเอาที่เราคิดนะคะในวงเล็บมาบวกกันค่ะ ก็จะได้เป็น16เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะทำวิธีไหนนะคะ คำตอบข้อนี้นะคะก็จะออกมาเท่ากันค่ะ นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้จะมีความยาวรอบรูป16เซนติเมตรค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ สังเกตรูปสี่เหลี่ยมที่เชอให้มานะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ซึ่งทั้ง4ด้านนะคะ ยาวเท่ากันเลยค่ะ นั่นก็คือ 3.5 เซนติเมตรค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำ 3.5 เซนติเมตรนะคะ มาบวกกัน 4 ครั้งค่ะ ก็จะเท่ากับ 14 เซนติเมตรค่ะ หรือนักเรียนจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ นั่นก็คือมี 3.5 นะคะที่ยาวนะคะ 4 ด้าน ก็ให้เอา 4 นะคะคูณกับ 3.5 เลยค่ะ จะเท่ากับ 14 เซนติเมตรค่ะ ไม่ว่านักเรียนจะทำวิธีไหนก็แล้วแต่นะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ จะเท่ากับ 14 เซนติเมตรค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะคือรูปสี่เหลี่ยมนะคะที่มีด้านไม่เท่ากันค่ะ ด้านแรกนะคะยาว 3.8 เซนติเมตร ยาว 4 เซนติเมตร ยาว 2.5 เซนติเมตร และยาว 2 เซนติเมตรค่ะ ให้นำทุกด้านนะคะมาบวกกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 2 บวกกับ 2.5 บวก 4 บวก 3.5 เท่ากับ 12.3 เซนติเมตรค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะจะตอบว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้จะมีความยาวรอบรูป 12.3 เซนติเมตรค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะคือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ด้านที่อยู่ติดกันนะคะ จะมีความยาวด้านนะคะ ยาวเท่ากัน 2 คู่ค่ะ สังเกตนะคะ ด้านนะคะที่มีขีด 1 ขีดค่ะ จะยาวเท่ากับด้านที่มีขีด 1 ขีดค่ะ ด้านที่มีขีด 2 ขีดค่ะ จะยาวเท่ากับด้านที่มีขีด 2 ขีดค่ะ ดังนั้นนะคะให้เราเอาทุกด้านนะคะมาบวกกันค่ะ นั่นก็คือ 15.5 บวกกับ 15.5 บวกกับ 30.5 บวกกับ 30.5 เท่ากับ 92 เซนติเมตรค่ะ หรือจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ สังเกตค่ะ ด้านที่ยาว 15.5 นะคะ มี 2 ด้าน ก็นำ 15.5 นะคะ คูณ 2 ค่ะ ด้านที่ยาว 30.5 นะคะ มี 2 ด้าน ก็นำ 30.5 นะคะ คูณกับ 2 ค่ะ แล้วนำทั้ง 2 วงเล็บนี้นะคะ มาบวกกันค่ะ คำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ 92 เซนติเมตร เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะจะตอบว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีความยาวรอบรูป 92 เซนติเมตรค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ สังเกตนะคะ รูปสี่เหลี่ยมที่เชอให้มานะคะ รูปนี้ค่ะ ด้านแรกนะคะ ยาว 2.4 เซนติเมตร ด้านที่ 2 ค่ะ ยาว 3.3 เซนติเมตร ด้านที่ 3 ยาว 5.6 เซนติเมตร สังเกตนะคะ ด้านที่ 4 ค่ะ จะยาวเท่ากับด้านที่ 2 นี้นะคะ เพราะว่าด้านนะคะจะมีสัญลักษณ์ก็คือ 2 ขีดเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ 2 ขีดเหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ด้านที่ไม่มีตรงนี้ก็คือจะยาว 3.3 เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะให้นักเรียนค่ะ เอาทุกด้านมาบวกกันค่ะ นั่นก็คือ 2.4 บวกกับ 5.6 บวกกับ 3.3 บวกกับ 3.3 เท่ากับ 14.6 เซนติเมตรค่ะ หรือจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ นั่นก็คือนำ 2.4 ค่ะ บวกกับ 5.6 ค่ะ แล้วก็บวกกับนะคะ ในวงเล็บก็คือความยาวด้านนะคะ 3.3 นะคะ มี 2 ด้านก็นำมาคูณ 2 ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วก็เอามาบวกกันค่ะ จะเท่ากับ 14.6 เซนติเมตร เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าเราจะทำวิธีไหนนะคะ ความยาวรอบรูปรูปนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 14.6 เซนติเมตรค่ะ รูปนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองค่ะ ไปนะคะจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดค่ะ ลงในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ นั่นก็คือในหน้า 139 จะเป็นเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ และในหน้า 143 จะเป็นเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำลงใน หนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนเองได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนที่ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วส่งในกลุ่มห้องของตัวเองในไลน์เลยนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เรามาสรุปความรู้กันอีกรอบหนึ่งค่ะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะเท่ากับผลบวกของความยาวด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมนั้น หรือจำง่ายๆนะคะ ถ้าเราอยากจะหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม ให้เรานำทั้ง4ด้านค่ะมาบวกกัน สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ เสร็จแล้วให้ถ่ายรูปลงในกลุ่มได้เลยนะคะ ของห้องตัวเอง สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ